สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะพาไปชมนะคะ ว่าลูกค้าร้าน Lequa Jewelry CF อะไรกันไปบ้างทั้งหมด 22 ชิ้นตรงนี้ มีเจ้าของจับจองหมดแล้วนะคะแรกนะคะสร้อย
ชิ้น
CC ของคุณโอ๊ตค่ะ แล้วก็ต่างหู CC คุณนกนะคะ ต่างหูคุณกิฟต์ต่างหูน้องงูนะคะของคุณวิกกี้ค่ะ
ค่ะ
ถัดมาต่างหูโบของคุณแอนค่ะ จี้ลาบูบูของคุณนุ้ยทั้ง 2 ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ต่างหูลาบูบูของคุณแอนค่ะถัดมาแหวนเพชรเซอร์น้ำร้อยของคุณแก้วนะคะ
ค่ะ
แหวนกระจุกหน้าใหญ่ของคุณชัญญาค่ะ แหวนครึ่งวงของคุณฟ้าค่ะ แหวนรอบวงของคุณเพนพักค่ะ แล้วก็แหวนซ่อนซับของคุณส้มค่ะแหวนทิพย์ของคุณหมวยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แหวนรุ่นนี้ของคุณแอนค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นต่างหูรุ่นนี้ของคุณวิกกี้ค่ะ แล้วก็สร้อยคอเพชรนะคะของคุณวิกกี้กำไลเพชรนะคะของคุณอิงค่ะกำไลเพชรของคุณกิฟต์ค่ะกำไลตะปูของคุณนานะคะ จี้รุ่นนี้นะคะของคุณแจนค่ะเรียกได้ว่าเป็นจี้ที่คลาสสิกมากๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามารถใส่ matching กับต่างหูรุ่นนี้ได้เลยสำหรับจี้ CC และต่างหู CC นะคะที่มีคอลเลกชันนี้อย่าลืมจัดต่างหูไปเข้าเซตกันนะคะ
ใครคะ
กับต่างหูโบและต่างหูงูค่ะ ส่วนต่างหู Coco Crush รุ่นนี้มาใหม่นะคะ สวยมากๆก้านหนา ตัวเรือนเป็น rose gold ค่ะ เซตลาบูบูก็คือยังคงออกกันฉ่ำมากๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้จิวเวลรี่สวยๆเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นเพชรเซอร์ GA น้ำร้อยวงนี้นะคะ ท่านสามารถ capture หน้าจอนะคะ แบบที่ท่านชอบ ทักหาแนนเพื่อขอราคาโปรโมชั่นพิเศษได้เลยค่ะ ทุกแพลตฟอร์มแนนได้ลงรายละเอียดไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของคลิป รายละเอียดของภาพต่างๆนะคะ ท่านสามารถออม 0% กับทางร้านไม่มีดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรแถวมีงบประมาณหลักพันนะคะ หรือท่านไหนอยากได้รอบวงแบบนี้ เพชรขนาดไหนก็สามารถปรึกษากับ Lequa Jewelry ได้ตลอดเลยนะคะ แหวนอัญมณีมงคล 9 ชนิดนะคะ หรือว่าจะเป็นสไตล์งานแฟชั่นต่างๆ มีให้ CF ทุกแบบเลยค่ะ ทางเพจเรานะคะจะไลฟ์สดทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์3วันต่อสัปดาห์ค่ะ อย่าลืมกดติดดาวไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดกับกิจกรรมดีๆ เพชรแท้ราคาโรงงานแต่คุณภาพส่งออกทุกชิ้นเลยนะคะ สามารถออม 0% ได้กับทางร้านไม่มีดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียว สามารถล็อกราคากับทางร้านได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกำไลเพชรนะคะ ต่างหงต่างหูทุกอย่างสามารถ CF ได้ในราคาพิเศษนะคะ ฝาก Lequa Jewelry เอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เปิดใจให้กับทางร้าน Lequa Jewelry ยินดีรับใช้ทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ